ท่านสนอง ดลประสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด ร้อยเอ็ด งานกระทรวงเกษตร จังหวัดร้อยเอ็ดรู้สึกยินดีที่ได้รับเกียรติอย่างสูง จากและบรรลุวัตถุประสงค์ การพัฒนาจังหวัดต่อไป แต่ผมพยายาม ประชากรส่วนใหญ่ของอาชีพเกษตรกรรมมีพื้นที่เกษตรกรรม
ข้าพระพุทธเจ้า นายสนอง ดลประสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด หาได้ทันสถานการณ์ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมอันหาที่
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ปลาเสร็จแล้วถอยนะครับ ถ้าไม่ตรงค่อยเปลี่ยนนะ
พี่น้องเกษตรกรที่มาร่วมงานก็จะรับบริการฟรี
ทุกประการ ขอกราบขอบพระคุณอย่าง
ผลิตก็จะออกมาเยอะนี่คือรถ
ทุกท่านครับเชิญที่หน้าเวทีนะครับ
เปลี่ยนรถ หมุนรถตามมา อันหนึ่งใช้ที่หน้าเป็นไปกันก่อนที่ จำกัด อันหนึ่ง